สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการสถานีโทรทัศน์ BORA Channel กรมการปกครองนะคะ วันนี้ดิฉันนะคะ พร้อมทีมงานประชาสัมพันธ์สำนักบริหารการทะเบียนนะคะ ได้เดินทางมาที่โรงเรียนบ้านร่มเกล้านะคะตำบลบ่อภาคค่ะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้ทางดิฉันเนี่ยค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าหอประชุมของโรงเรียน บ้านร่มเกล้านะคะกำลังจะเข้าไปด้านใน เดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมติดตามดิฉันเข้าไปด้านในพร้อมๆกันดิฉันเนี่ยค่ะก็อยู่ด้านหน้าของห้องประชุมนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก่อนที่เข้ารับบริการนะคะ ทางสำนักทะเบียนนะคะ กับสำนักทะเบียนอำเภอชาติการ ก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะ การ ป้องกันโคโรนาหรือโควิด -19 อะค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ทางดิฉันเนี่ยค่ะก็ได้ยืนอยู่ข้าง ท่านชูชีพทองสวนนะคะปลัดอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลก สวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านปลัดคะทางดิฉันเนี่ยค่ะจะสอบถามท่านเรื่องเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวอะค่ะ มีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์โครงการดังกล่าวลักษณะอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับวัตถุประสงค์ของโครงการก็คือ ด้วยสำนักทะเบียนกลางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย นะครับ ได้ จัดทำโครงการร่วมกับสำนักทะเบียนจังหวัดพิษณุโลก และก็สำนักทะเบียนอำเภอชาติการ ให้บริการตามโครงการพัฒนาระบบ ให้บริการทะเบียนและบัตร กลุ่มบุคคลบนพื้นที่สูงของอำเภอชาติการ ได้แก่ ตำบลบ่อภาคประกอบด้วย หมู่ที่ 8 หมู่ที่ 12 หมู่ที่ 13 และหมู่ที่ 15 และ หมู่ที่ 16 นะครับ ประจำปี 2564 ในพื้นที่อำเภอชาติการนั้นนะครับ จะออกบริการ ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 8 นะครับ เพื่อให้ ประชาชน ได้ รับความสะดวกไม่ต้องเดินทางไปในพื้นที่อำเภอชาติการ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อลดรายจ่ายของประชาชน แล้วก็ให้ประชาชนเข้าถึงในการบริการของสำนักทะเบียนกลางในด้านทะเบียนทุกทะเบียน
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะ บัตรประจำตัวประชาชนและก็ทะเบียนราษฎรรวมถึงการจดทะเบียนสมรสจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับแล้วก็ เพื่อรับทราบปัญหา ที่ประชาชน
ค่ะ
มีปัญหาด้านการทะเบียนนะครับแล้วก็เพื่อที่สำนักทะเบียนอำเภอชาติการแล้วก็ สำนักทะเบียนจังหวัดกรมการปกครองจะได้แก้ไขปัญหาให้ราษฎรได้ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะอยากจะสอบถามท่านนะคะว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยค่ะในการพัฒนาการให้บริการงานทะเบียนทั่วไปค่ะความเป็นมาของโครงการเนี่ยค่ะมีลักษณะอย่างไรบ้างคะท่าน
ลักษณะของโครงการก็คือ
ค่ะ
กรมการปกครองสำนักทะเบียนกลาง นะครับกระทรวงมหาดไทย ราษฎรเข้าถึงการบริการ
การให้บริการช่องทางประชาสัมพันธ์นะคะ
นะครับ ครับ
การทำโครงการดังกล่าวเนี่ยทางสำนักทะเบียนอำเภอชาติการนะคะมีช่องทางใดบ้างคะ
ครับ ช่องทางก็คือหนึ่งเนี่ยก่อนที่จะทำโครงการเราสำรวจความต้องการของประชาชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับชนกลุ่มน้อยก็คือบุคคลพื้นที่สูง
ค่ะ
ต้องการที่จะให้สำนักทะเบียนเข้ามาบริการ งานอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ประการที่สองการประชาสัมพันธ์เนี่ยเราประชาสัมพันธ์โดยการประชาสัมพันธ์ทาง
ค่ะ
ประชุมหัวหน้าส่วนประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ เพื่อให้กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ให้ราษฎรในพื้นที่สูงได้รับทราบว่าเราจะมาเข้ามาบริการ ด้านการทะเบียนด้านอะไรบ้างเพื่อที่จะ
ค่ะ
ให้ราษฎร ได้รับความสะดวก นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางไลน์ ที่ประชาชนเข้าไปถึงง่าย
ถ้าโทษนะคะท่านการแนวการให้บริการงานทะเบียนนะคะ ในการออกให้บริการเนี่ยเป็นการให้บริการเชิงรุกที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับงานทะเบียนไหมคะ
ที่ผ่านมาก็คือ
ค่ะ
ถามว่ามีปัญหาด้านการทะเบียนไหมก็เนื่องจากมีปัญหาด้านการทะเบียนนะครับเนื่องจาก ราษฎรเนี่ยอยู่พื้นที่ห่างไกล แล้วก็พื้นที่ ในกลุ่มเนี่ยเขาเป็นชนกลุ่มน้อย
ค่ะ
บางกลุ่มเนี่ยที่เข้ามาอยู่ก็ยังไม่มี ทะเบียนประวัติ
ไม่
เช่นอพยพจากที่อื่นมาอยู่ที่นี่ใหม่นะครับก็ยัง จัดทำทะเบียนประวัติยังไม่จบสิ้นยังไม่หมดนะครับ
ไม่หมดนะคะ
แล้วก็ในการบริการเนี่ยหมายความว่า กรมการปกครองก็มีนโยบายว่า ต้องการให้ประชาชนเนี่ย ทุกข์น้อย นะครับแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยมีความสุขมากขึ้นตามนโยบายของ กรมการปกครองครับ
ท่านปลัดคะวันนี้มีน้องมา รับบริการไม่ทราบว่าน้องเขามาทำบริการด้านไหนคะ
ครับน้องเขามาบริการด้านการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ
นะครับอายุ 15 ปีนะครับจะต้องทำบัตรใหม่ การมารับบริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเปลี่ยนจากเด็กหญิงเป็นนางสาว แล้วก็บริการ ถึงที่บ้านน้องเลยที่บ้านร่มเกล้านะตำบลบ่อผ้าอำเภอชาติการน้องมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็มีความรู้สึก ดีดีเหมือนกันค่ะที่ไม่ได้ไปทำลงไปทำข้างล่างค่ะ มาทำถึงบ้านจะได้ไม่ต้องเสียค่ารถไปทำข้างล่างค่ะ มีความสะดวก
มีความสะดวกแล้วก็ อยากจะให้สำนักทะเบียนอำเภอชาติการ ออกบริการครั้งต่อไปนะครับ
อยากค่ะ
ค่ะก็เหลือคำถามสุดท้ายนะคะอยากให้ท่านนะคะพูดถึงประวัติบ้านร่มเกล้าเนี่ยค่ะให้ท่านผู้ชมทราบด้วยอะค่ะ
ครับบ้านร่มเกล้านะครับก็เคยมีประวัติการสู้รบ กันนะครับ ระหว่างไทยกับ ลาวในปี 2519 เป็นต้นมานะครับก็มีความขัดแย้งในเรื่องของแนวเขตพื้นที่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ยุติประมาณปี 2532 นะครับแล้วก็ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็คือทาง ส่วนราชการนะครับประกอบกรมการปกครองและหน่วยราชการทหารก็ได้จัดตั้งหมู่บ้านขึ้นมานะครับตามแนวชายแดนเพื่อให้ราษฎร ที่อยู่ตามแนวเขตพื้นที่นะครับได้ มีที่อยู่อาศัยเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักแหล่งในพื้นที่ของเรา ก็ได้แก่ พื้นที่บ้านร่มเกล้าหมู่บ้านนะครับ และประกอบไปด้วยหน่วยหมู่บ้านเขตติดต่อของอำเภอชาติการ นะครับแล้วก็จนถึงปัจจุบัน ก็มีการหยุด การสู้รบกันแล้ว
ก็ต้องขอบคุณท่านปลัดชูชีพทองสวนนะคะที่ว่าเสียสละเวลานะคะทำให้ดิฉันนะคะทีมงานประชาสัมพันธ์ได้รับทราบข้อมูลนะคะรวมถึงโครงการต่างๆของสำนักทะเบียนขอบคุณมากค่ะท่าน
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมก็ได้รับทราบนะคะโครงการดังกล่าวนะคะพร้อมได้รับทราบวัตถุประสงค์เป้าหมายนะคะรวมถึงปัญหาแนวทางการให้บริการงานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชนค่ะถึงเวลาแล้วค่ะท่านผู้ชมที่ทางดิฉันนะคะทีมงานประชาสัมพันธ์และท่านปลัดชูชีพทองสวนสำนักทะเบียนอำเภอชาติการขอลาท่านผู้ชมค่ะสวัสดี